สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวชมนะครับ คลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนกลางสะพานนะครับ นั่นก็คือสะพานสามัคคีทวีวัฒนานะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นคลองทวีวัฒนานะครับ นู่นนะครับ สุดนู่นเลยก็จะไปทะลุแม่น้ำนครชัยศรีได้นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ ก็จะไปสุดอยู่ รู้สึกว่าจะที่ฝั่งธนบุรีนะครับ เขตทวีวัฒนาเนี่ยผมก็ไม่ทราบมันมันไปสุดอยู่ที่ตรงไหน ไปทะลุคลองภาษีเจริญได้หรือไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องลองค้นคว้าดูนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวชมต้นทางของคลองประปานะครับ จะเป็นโรงสูบน้ำบางเลนนะครับ จะเป็นต้นทางที่สูบน้ำประปามาผลิตนะครับนะครับ ทางด้านนี้ตอนนี้ผมยืนอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมนะครับ โรงสูบน้ำบางเลนนะครับ เป็นต้นทางของโรงของการสูบน้ำประปาเพื่อที่มาใช้ดื่มใช้กินนะครับ ให้ประชาชนได้ใช้ดื่มใช้กินกันนะครับ คลองประปาเนี่ยสะอาดมากนะครับเนี่ยครับชมบรรยากาศริมคลองประปากันนะครับ บรรยากาศที่เงียบสงบมากนะครับแถวนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นโค้งนะครับบรรยากาศรอบๆก็ทำนากันนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะมีอาชีพทำนากันนะครับ เย็นๆช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีผู้คนมานั่งชมวิวทิวทัศน์ริมคลองกันนะครับ แถวนี้อากาศดีมากๆนะครับนะครับ เป็นบริเวณริมคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ ทางด้านนู้นก็จะจะไปสุดที่โรงกรองน้ำนะครับ โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์นะครับ บรรยากาศดีครับสุดยอดครับ เงียบสงบครับ นะครับใครที่ชอบบรรยากาศเงียบๆนี้ก็ เชิญมาได้นะครับนี่อยู่แถวนนทบุรีนี่เองนะครับ นะครับจะเป็นโค้งน้ำสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโดยรอบของคลองประปานะครับ ก็จะมีท้องไร่ท้องนา ชาวบ้านก็จะทำไร่ทำนานะครับ แถวนี้ก็จะ กันดารหน่อยนะครับอยู่กลางท้องทุ่งนา นะครับ ทางด้านนี้ตรงไปนั่นก็จะเป็น โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์นะครับจังหวัดนนทบุรีครับ ส่วนด้านหลังผมก็จะเป็น นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโรงสูบน้ำบางเลนนะครับ เป็นต้นทางของ โรงสูบน้ำนะครับที่จะสูบน้ำเข้ามาสู่คลองประปานะครับ เพื่อให้ประชาชนได้ดื่มได้กินได้ใช้กันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเที่ยวชมนะครับ ต้นทาง ที่สูบน้ำเข้ามาเนี่ยครับมานำมาผลิตน้ำประปาเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ แวะชมบรรยากาศสองข้างทางกันนะครับ นี่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาก็กำลัง กำลังไถนาอยู่นะครับ นะครับผม บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยคนกรุงเทพหรือคนในเมืองเนี่ย ว่าหาชมได้ยากมากนะครับ ใครได้มาสัมผัสบรรยากาศ ที่เป็นการทำไร่ทำนาเนี่ย ผมว่าถือว่าสุดยอดนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะมีนก น่าจะเป็นนกกระยางนะครับเป็นฝูงเลยนะครับ ก็คงมาหาอาหารกินกันนะครับ นะครับโอ้โหเยอะมาก นะครับ คงจะมาหาอาหารกินกันเวลาเขา ไถนาเนี่ยมันก็จะมีพวกหอยพวก สัตว์น้ำเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะครับ พวกนกนี่ก็จะตามเก็บอาหารกินกันนะครับ นะครับ เนี่ยครับเป็นวิถีของ ประชาชนของชาวไทยเป็นวิถีชีวิต การทำนานะครับ นกเยอะเลยครับ นี่ผมก็จะมาถึง โรงสูบน้ำบางเลนแล้วนะครับ ครับ เป็นโรง โรงสูบน้ำดึกน้ำดิบนะครับ โรงสูบน้ำดิบบางเลนนะครับ การประปานครหลวง นี่แหละครับคือต้นทางของ คลองประปานะครับ จากอำเภอบางเลนนะครับ ไปจนสุดที่ นนทบุรีหรือว่าโรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์นะครับ เป็น โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์เนี่ยผลิตน้ำประปาเพื่อเพื่อที่จะไปให้ประชาชน ชาวฝั่งธนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ใช้กันนะครับ วันนี้เราก็มาถึง จุดสุด จุดต้นทางนะครับไม่จุดสุดขอโทษด้วยจุดต้นทางของการ สูบน้ำเพื่อไปผลิตน้ำประปานะครับ นะครับ แล้วก็เสียดายว่าเราไปชมบรรยากาศด้านในไม่ได้นะครับ ก็คงไม่ให้เข้านะครับไม่ อนุญาตให้เข้านะครับ ก็มาชมบรรยากาศด้านนอกเลยนะครับ เป็นต้นทางของการผลิตน้ำประปาให้ประชาชนได้ใช้ดื่มใช้กินกันนะครับ เออคลองประปาเนี่ยสูบน้ำมาจาก แม่น้ำนครชัยศรีนะครับอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนครชัยศรีแล้วอันนี้อยู่ในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับ บรรยากาศต้นทาง ของการผลิตน้ำประปา เอาละครับ นี่ด้านในก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ มีเสียงอึกทึกคึกโครมอยู่เหมือนกัน ครับนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอได้โปรดช่วยกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ